ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เราไม่ได้ plan อะไรมากมาย เราแค่รู้สึกเบื่อ ดาวในเมืองกรุง อยากมานั่งปลดปล่อยตัวเอง นั่งโง่ๆในริมทะเล ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่สนุกไปกับทริปนี้ เราเนี่ยรีบจองที่พักและเดินทางทันที
จะรีบไปไหมวันนี้ ไปปล่อยใจกัน คอนเทนต์ก็จะถ่าย รถไฟก็จะไป
เดินทางจากอุบลวันที่ 99 น้ำตกและขบวนรถที่ 910 เที่ยว 8:30 น.เดินทางที่เวลาแล้วในสามารถขึ้นเรือได้วันที่ 11
ธรรมดา ไม่เลยปะวะมึง ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือ
เนี่ยเราขึ้นแบบเรา
พัดลม
พี่คะมันขึ้นได้เลยปะคะ
น่าจะแต่ว่าดูใบก่อน สู้ชีวิตมากแม่
แต่ก่อนอื่นขอนอนก่อนนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อวาน เฮ้ยมึงมีหมอนด้วย ไม่ได้นั่งรถไฟนานมากเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยเราเอาของไว้ข้างบนดีกว่าไหม
นั่ งล่าสุดก็เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว รถไฟเปลี่ยนไปเยอะมากนะทุกคน เราจ่ายไปทั้งหมด31 บาท เราเกือบได้จ่าย170แล้ว ถูกมากนะคะทุกคน ตอนนี้เราหมดไปแค่ไม่กี่บาทเองยังไม่ถึง100ถ้าไม่นับที่พักนะคะ เนื่องจากทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เราไม่ได้ plan อะไรมากมาย เราแค่รู้สึกเบื่อ down ในเมืองกรุง อยากมานั่งปลดปล่อยตัวเอง นั่งโง่ๆในริมทะเล ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่สนุกไปกับทริปนี้ เราเนี่ยรีบจองที่พักและเดินทางทันที ที่บอกว่านั่งโง่เนี่ยคือเรานั่งโง่จริงๆนะทุกคน ไม่เชื่อรอดูได้เลย เชื่อยังว่าโง่จริงๆ
Girl, well, I've been thinking about you every day and night. I've been missing you and I wanna hold you tight. You know, all my songs are all about you.
ถึงแล้วครับรอเลย ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยตื่นเต้นเลย ถึงแล้วถึงแล้ว
So how did she do it? Tell me how you did it. I guess all I'm saying is in the end I don't think I could give up the good with the bad. Last night I dreamed of how.
มันสอดลงหรือเปล่ามั้งเสียบอะ
ไม่เสียนะ
อ๋อหอมมาก ว้าว ไป กระจกค่ะบานใหญ่เบอร์เรอเนี่ยเราจะแต่งตัวกันให้มันเลยค่ะทุกคนมุมถ่ายรูปอยู่ที่นี่เต็ม ว้าวโอโตเค
แต่งตัวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินแล้วก็ทำคอนเทนต์กรุบกริบนะคะทุกคน อันนี้คือเดินออกมาหน้าปากซอยก็คือไปถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ หาดได้เลย ถึงทะเลเลยนะคะทุกคน ใช่ ครั้งแรกนะคะทุกคนที่เรามาห้างนี้มันชื่อว่าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนี่กูจำได้ละ
ไม่รู้อ่านออก
ในที่สุดเราก็ได้กินข้าวแล้ว เดินหาร้านกว่าจะได้ร้านที่ถูกใจ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นหมี่เนื้อวัวอีคิดว่าน่าจะเป็นของจีนนะ เราเลยคอมเมนต์ขอเขาแบบ เผ็ดเผ็ด จะอร่อยไหมมาลุ้นกัน ทำไมให้ feel เหมือนแบบขนมจีนเลยวะ เหมือนขนมจีน น้ำยาป่ากับก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
save น้องด้วยนะคะ น้องคงไม่ได้ไปต่อแล้ว
กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดเกลี้ยง ไม่ใช่ว่าอร่อยหรืออะไรนะ เสียดายตังค์
แพงมากทุกคนแพงกว่าหัวฉีกแต่ก็ยังกินนะ
เสียดายตังค์ อันนี้99อันนี้95นะคะ อันนี้จะเป็นกะเพรากะเพราอะไร
ข้าวผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพรา โอเค กินอิ่มเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ของคาวแล้วก็ต้องของหวานค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปหาของหวานกินกัน
ไม่กลัวเลยเหรอพี่ยังกลัวเลย
พอดีมาจากเกาหลีอะค่ะก็แบบอยากทำ feel สั่งแตงโมปั่นแตงโมปั่น먹고 싶어
อะไรจ้ากระโดด
딸기ปั่น <laughs> 마시고 싶어 แตงโมปั่น하나 주세요. 40 어때? 그냥 땡모ปั่น 마실래? No, no. 아니. เฮ้ยรถเหมือนแม่กูเลยอ่ะ รถเหมือนแม่กูเลย โอ้นี่สิที่เขาจะเรียกว่าเที่ยวของจริง แม่งแถวที่เราอยู่แม่งไม่มีคนเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
กินตัวลอยอ้วนก่อน
กูนี่มันสุดยอดจริงๆ
ว่ะมันรอดว่ะ มันเปลี่ยนชุดกลางใจ ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าคอนเสิร์ตอะไรก็ไม่รู้ว่าพัทยาพัทยา สวยมาก ค่ะสถานการณ์อัปเดตตอนนี้เรามานั่งกันที่หาดโหนี่ เขามีคอนเสิร์ตใดๆแต่ไม่รู้ว่าวงอะไรจะมาเราก็ไม่เคยมานะคะ งานมันเป็นงานเปิดอะทุกคนมันก็เลยแบบดูได้หมด เขาก็เลยพากันมานั่งอย่างนี้เราก็เลยมานั่งด้วย 6:49นะคะ เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะเริ่มประมาณสัก1 ทุ่มนี่แหละ ไม่แน่ใจ
นี่พอตกดึกเขาก็จะเปิดไฟกัน อันนี้แล้วก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้คนเยอะมากค่ะทุกคนเพราะว่าวันนี้วันเสาร์คือเรามาแบบไม่มีแผนจริงๆเว้ยคือมาถึงก็แบบอุ้ยเราเตรียมเสื่อมาพอดีแล้วก็บังเอิญเจอคอนเสิร์ตพอดีก็เลยมานั่ง
ทุกคน
มึงกูอ่ะชอบเนื้อสองชิ้นมากเลยนะเว้ย
ทำไมวะ
เพราะมันเป็นเนื้อคู่
สวัสดีทุกคน มาทำหน้าที่แทนเพื่อนอีฟนะคะ เพื่อนอีฟกำลังจะโฟกัสกับการดูการแสดงของศิลปิน
เอากล้องไม่โฟกัสอีก
안녕하세요 팀서입니다.
안녕하세요. 저는 이프예요. 오늘은 우리가 뭐예요? อุ้ย
콘서트 보고 있어요.
오늘 어때요?
재미있어. 너무 재밌어.
뭐가 재밌어요?
어? 뭐가 재밌어요? 바다에 가서 그리고 여행 많이 갔
지금은 콘서트 보고 있어요. 근데 가수 아직 안 나와요. 너무 심심해서
응,
졸리고
응.
집에 가고 싶어.
안 되지.
왜냐면 핸드폰 배터리 없어요. 너무 배고파요.
진짜?
돈이 없어요.
나
ไม่มีตังค่ะไม่มีตัง
도 어떻게 지? 우리?
너는 나 돈 빌려지. 맞지?
응,
넌 돈 없으니까 난 도와줄게.
응, 응, 맞아요.
얼른도 열심히 비러크 하겠습니다.
เราอะจะไปไหนกันต่อ มันเพิ่ง2 ทุ่มเอง เดินเล่นออกล่าไหม เดินเล่นเฉยๆเดินเล่นเฉยๆไม่มีคำว่าล่า
ตึง ตึง ตัดภาพมาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ เกิดเรื่องมากมายเกิดขึ้นนะคะว่าเจอหลายสิ่งหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยก็คือโทรศัพท์เราอะแบตหมดเว้ย แล้วคือไม่มีโทรศัพท์ก็คือเหมือนไม่มีหัวใจ เพราะโทรศัพท์คือทุกสิ่งทุกอย่างของ เรา เงินก็อยู่ในนั้น ที่อยู่ก็อยู่ตรงนั้น เราก็เลยแบบวิ่งวอนหาความช่วยเหลือตลอดเวลา แล้วก็นั่งดูคอนเสิร์ตยันถึงเที่ยงคืน นั่งดูจนจบ นั่งดูแบบโง่ๆ นั่งโง่จริงๆนะทุกคน ทริปนี้เรามานั่งโง่เราก็ได้นั่งโง่จริงๆ แล้วก็พอถึงเวลาที่จะกลับมาที่พักก็ไปหลงมานิดนึง เพราะว่ากลับมาไม่ถูกไง เราจะมาหาจอมเทียนไง แต่เราอยู่พัทยาไง เราก็ขึ้นสองแถว แล้วเขาก็พาเราวนไป แล้วก็ไปรับลูกค้าอีกกลุ่มนึง จะเป็นทรงแบบแขกๆหน่อย แต่มีคนไทยมาด้วยเป็นผู้หญิง เราก็นั่งไปก็งงว่ามันไม่ใช่ทางที่เราจะกลับนะ มันจะเป็นยังไงนะ มันไม่ใช่นะ เพื่อนอีกคนก็ เลยบอกมึงมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว รู้ตัวอีกทีถามคนไทยเขาบอกว่านี่มันนาเกลือนะหนู จอมเทียนอะเลยมาแล้ว ไปต้องไปอีกทางนึง เราก็เออสิคะ ไม่รู้เรื่อง กลับบ้านแล้ว ทริปนี้สนุกและผจญภัยสุด ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่งไม่มีโทรศัพท์นี่แหละมันเลยสนุก ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ไปงงๆ
กลับงงๆ